เทแล้วแต่งปากยังไงให้มันสวยเหมือนที่เขาขายปูนก่อนะครับ มือใหม่ก็ต้องหาอะไรตักนิดนึงนะครับ แต่ผมหยิบได้นะฮะ หยิบโรยอย่างนี้นะฮะ เพื่อให้หนึ่งมันดูดซับน้ำขึ้นมานะครับ ถ้าปูนล้วนๆไม่มีทราย มันจะแต่งให้มันคมมากขึ้น ผมจะแต่งอยู่สองรอบนะครับ ถ้าปูนชื้นอยู่อย่างนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะครับ ปูนยังจะยุบอยู่นะครับ เราก็ขูดอย่างนี้ ขูดแล้วก็เพื่อเติมปูน โอเค นี่นะฮะ เพื่อเติมปูนไป พอเราพอกเสร็จปุ๊บ เราปาดปูนให้มันเรียบนะ อันนี้ปูนมันยุบไป เราก็ขูดตรงนี้ ขูดตรงนี้เติมมันได้ แนะนำเป็นปูนเนื้อเดียวกันนะฮะ ถ้าเป็นปูนต่างกัน หรือว่าต่างยี่ห้อ หรือว่าคนละเนื้อคนละช่วงเวลาเนี่ย มันจะแยกชั้นนะฮะ มันจะทำให้ดู ดูทำไมมันเป็นฟองอากาศ ดูทำไมมันเป็นแยกชั้น เวลาถอดออกพิมพ์นอกจะเห็นชัดเจนเนี่ย เราก็แต่งปากอย่างนี้ แล้วก็เก็บส่วนที่เกินออก ถ้ารอบแรกเก็บละเอียด รอบสองเราไม่ต้องอะไรมากเลยครับ รอบสองมันแค่มาแต่งให้กดให้มันเรียบขึ้น แค่นั้นเอง คือวิธีกดก็คือถูข้างนี้ให้ลงนะฮะ ถ้าเส้นขอบนี้ตรง เวลาถอดปากไม่ค่อยบิ่น แต่ถ้าปูนเขอะอยู่แถวเต็มนี้เต็มเลยเนี่ย เวลาถอดปุ๊บ
มันจะบิ่นเนาะ
ปูนจะดึงกันขึ้นมา กรีดลง กรีดลง อันนี้ยังไม่จบสักทีเดียว ต้องรอให้ปูนเซ็ตตัว แล้วเรามากรีดอีกรอบหนึ่ง พอได้เวลาเซ็ต เรามากรีดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง กรีดเบาๆนะครับ เพื่อให้มันแยกชิ้นชัดเจน กรีดไว้ อย่างนี้ แล้วเราไปถอดพิมพ์ในกัน มันจะง่ายนะครับ